สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Aplus Channel นะครับ และนี่คือรายการ About a Toy รายการรีวิวของเล่นและของสะสมเจ๋งๆกันเช่นเคยครับ และคลิปนี้ครับ เรามี Action Figure จาก Furay Planet นะครับ ซึ่งจะเป็นของค่าย Maestro Union นะครับ คราวที่แล้วเรารีวิวตัวนี้ไปครับ นานมากแล้วนะครับ ตัว Crocker Scale หนึ่งต่อสิบสอง นะครับ คราวนี้ก็ถึงตาของพี่เสือ Weng The Blade Master นะครับ แต่จริงๆแล้วตัวนี้มันเป็นตัวลำดับที่สามนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันจะมีตัวหมาป่าออกมาแล้วนะครับ แต่ผมก็เฮ้ยไม่ได้พรีแล้วก็ไม่ได้สอยเลยนะครับ เลยข้ามมาเป็นตัวนี้ไปเลยนะครับอ่ะแต่ว่าตัวนี้เขาก็ดูดูเป็นแบบจอมยุทธจีนยังไงไม่รู้นะครับ ดูเท่ๆดี สวยดีครับอ่ะเดี๋ยวเราไป unbox แกะกล่องกันเลยดีกว่าครับ ไปดูกันเลยอ่าเรามาดูตัวบล็อกตัวกล่องกันก่อนครับ หน้ากล่องก็จะเป็น Windows Block แบบนี้นะครับ มองเห็นตัว figure พี่เสือพี่เสือเหว่งนะครับ อยู่ด้านในได้ ด้านหน้าเขาจะเป็นภาพภาพวาดนะครับ ลายเส้นแบบ สวยมากเลยเนี่ย มีโลโก้ของค่ายนะครับ Maestro Union แล้วก็อันนี้จะเป็นชื่อซีรีส์นะครับ The Furay Planet นี่ด้านข้างนี่ด้านข้างอย่างสวยเลยฮะด้านหลังครับก็เป็นภาพวาดเหมือนกันเท่สุดอะนี่อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบการโชว์นะครับ ว่าสามารถโชว์ได้สองรูปแบบแบบนี้เดี๋ยวอันนี้ผมลองเทียบกับกล่องของ Crocker กันครับ อันนี้จะเป็นตัว Crocker นะครับ ตัวแรกของค่ายนี้เลย ก็จะมาคนละทรงเลยครับ แล้วก็ตัวหนากว่าด้วย แต่นี้จะออกแนวสัดส่วนคล้ายๆคนนะครับ แล้วก็ตัวสูงกว่า จะอยู่ในสเกลหนึ่งต่อสิบสองนะครับ อ่ะ แกะกล่องกันหนักๆแน่นๆเลยอ่ะ นี่แกะถาดออกมาแล้วครับ โดยลูกเล่นความเจ๋งของเขานะครับ ก็คือมันจะมีเป็นเหมือน comic book นะครับ เป็นหนังสือการ์ตูนมาให้ด้วย ผมโคตรชอบเลยครับ นี่เขาจะชื่อหนังสือนะครับ Furay Planet อันนี้แบบสไตล์จีนๆเลยนะครับ นี่เขาก็จะเป็นแบบเนื้อเรื่องของการ์ตูนอ่ะมาประกอบกันด้วย ทำให้เราแบบเอ้ยยิ่งสนุกยิ่งอินไปกับตัว Action Figure ของเรานะครับเนี่ย มีเนื้อเรื่องด้วยอ่ะ นี่โคตรโหดอ่ะ นี่เท่จัดเท่จัดนี่นี่โอ้โห สุดยอด นี่เหมือนเป็นเนื้อเรื่องของพี่เสือคนเดียวเลยนะเนี่ย เฮ้ยมีกิ้งก่าด้วย ผมเรียกว่าซีรีส์นี้ยังออกออกมาอีกได้อีกหลายตัวเลยอ่ะดูดิ อ่ะหมดแล้ว โอ้มีภาพแบบอันนี้เป็นของ fan art หรือเปล่าน่าจะใช่นะ เนี่ยดูแล้วน่าจะ fan art นะครับ เหมือนส่งมาให้ทางค่ายเนี่ย โอ้โหอย่างโหดอะ ตัวต่อไป coming soon นะครับ เฮ้ย มีเฮ่งเจียด้วยอะเนี่ย มีหงอคงด้วย โหดจัดอะ นี่ แล้วเนื้อกระดาษเขาดีมากเลยครับมันมันเงาเงาเลยเนี่ย เจ๋ง อ่ะมาดูตัว figure ครับ ตัวถาดของเขานี่นี่ แบ่งแยกมาเป็นสองถาดแบบนี้ ถาดชั้นแรกจะเป็นตัว figure นะครับ อันนี้เป็นเหมือนแบบ ไม่เชิงว่าติดกาวนะครับเป็นเหมือนสุญญากาศดูดๆนะครับมันก็จะเหนียวๆหน่อย ก็เป็นตัวกั้นไว้ครับ นี่ เป็นชิ้นส่วน อ๋อนี่เปลี่ยนเฉพาะส่วนหน้านะครับไม่ได้ให้มาทั้งหัวนะครับ รูปแบบพี่เสือเหว่ง แบบปากปิดนะครับ นี่ตัว body ของเขา แล้วก็ให้ชิ้นส่วนมือ อ๋อให้มาเยอะนะครับหลายคู่เลย อันนี้ อันนี้คาดว่าน่าจะเป็นชิ้นส่วนแผงคอแบบนี้ใช่ไหม น่าจะใช่นะ อ่ากับถาดที่สองครับเป็นพวก accessory เป็น costume นะครับ อือหือ แน่นนะเนี่ย นี่เป็นหมวกแบบ จอมยุทธเลย ตรงนี้เป็นตัวป้ายครับ อือหือ เป็นพลาสติกนะครับแล้วก็ให้ feel แบบ ไม้ๆเลยอะสวยมาก เจ๋งอะ มากับรองเท้านะครับอีกอีกคู่หนึ่งเพราะว่าอันนี้มันเป็นแบบตีนเปล่านะครับสามารถถอดเปลี่ยนได้ด้วย แล้วก็มีเชือก อ๋อ มีดาบมีมีดสั้นด้วย อ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันครับ สำหรับ figure พี่เหว่งพี่เสือตัวนี้นะครับความสูงอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า เซนติเมตรหรือว่าเทียบเท่าอยู่ในสเกล หนึ่งต่อสิบสอง ครับผม นี่เอามายืนเทียบกันทั้งสองตัวเลยครับ ตัวแรกกับตัวที่สามนะครับ เจ้า Crocker กับพี่ Weng พี่เสือ Weng นะครับ คนละคนละความสูงเลยครับ อันนี้จะออกแบบเหมือนเหมือนนักกล้ามนะครับล่ำล่ำบึกบึกป้อมป้อมหน่อย แต่แบบอย่างหนา อันนี้ก็จะอาจจะเน้นปราดเปรียวนะครับ เน้นแบบจอมยุทธเนี่ย ก็เลยออกมาเป็นทรงคล้ายๆแบบสัดส่วนคนนะครับ ก็สวยกันคนละแบบ อ้าว นี่ น้ำหนักแบบใช้ได้เลยครับ ไม่เบานะครับ ค่อนข้างจะมีน้ำหนักเลย กับสัดส่วน detail อะไร โอ้โห เนียบเลยนะครับ ส่วนใหญ่วัสดุจะเป็นชิ้นส่วนของ พี วี ซี นะครับ อย่างผ้าคลุมเนี่ย ก็เป็น พี วี ซี ที่มีความอ่อนนุ่มนะครับ แบบนี้ นี่ดู detail รายละเอียดครับ มีเป็นหยกด้วย เฮ้ย โคตรสวยอะ่ะ นี่ แล้วก็เป็นเกราะด้านข้างนะครับ เขาลงสีแบบเป็นสนิมแบบทองแดงด้วย ขนก็เป็นขน พี วี ซี นะครับ ไม่ใช่ขนแบบคล้ายจริง นี่พวกแบบ คอสตูมของเขานะครับ ลงสีได้สวยเลย ใต้เท้า ใต้เท้าเป็นขาวๆนะครับ ไม่มีแบบ มาเล่นสีอะไร ส่วนใบหน้าพี่เสือครับ อย่างโหด เป็นแบบหน้ายิงฟันนะครับ แล้วก็ดูแบบตาแบบวาวๆดุๆเลย นี่ตรงจุกนี้ หมุนไม่ เอ้ย หมุนได้ครับ หมุนตรงจุกเป็นแบบให้ผมมันพลิ้วๆได้ โดยใบหน้าของพี่ Weng เนี่ยครับ เขาก็มีนี่ มาให้อีกหนึ่งใบหน้านะครับ เป็นแบบรูปแบบหุบปากครับ ตัวที่ติดมากับ body จะเป็นแบบยิงฟันโหดๆแบบนี้ นี่จะเป็นการถอดเปลี่ยนเพียงแค่ชิ้นส่วนใบหน้าเท่านั้นนะครับ แบบนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ทั้งหัวนะครับ เดี๋ยวเราลองถอดเปลี่ยนดู นี่ อ๋อ มันจะเป็นเบ้าเหมือนต้นคอนะครับ ของพวก body ชุดผ้าปกติทั่วไป แล้วก็เอารูปแบบอีกแบบหนึ่งครับ เสียบเข้าไป อ่ะ ก่อนจะเสียบนะครับ ไหนๆก็ถอดแล้ว ตรงเนี้ยผ้าคลุมมันสามารถดึงออกมาได้ด้วยครับ นี่เราก็ดึงออกมาเลย เราก็จะได้อีกหนึ่งรูปแบบนะครับ เป็นแบบเปลือยๆหน่อย อ๋อ คือจริงๆมันไม่มีส่วนท้ายทอยนะครับ มันมาแค่นี้เลย มันก็จะติดแบบนี้เลยนะ นี่เปลี่ยนเรียบร้อยครับ เป็นใบหน้าพี่ Weng หุบปากครับ นี่ตัวผ้าคลุมนะครับที่เราถอดออกมาได้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เป็นชิ้นส่วนของวัสดุ พี วี ซี นะครับ ข้างในก็มีการทำสีด้วยนะแบบเคลอะๆอ๋อตรงนี้มีแบบเป็นปั๊มนะครับ เป็นของเป็นลิขสิทธิ์นะครับ สองพันยี่สิบสาม Maestro Union Made in China นะครับ นี่ตรงนี้ อ๋อ จริงๆแล้วยังขาดไปนะครับ มันจะมีแผงคออีก ถึงว่ามันดูล้นๆ มันต้องใส่แผงคอนี้ก่อนครับ เราต้องถอดต่อถอดอีกครั้งหนึ่ง นี่แล้วก็ยัดแผงคอเข้าไป เออ มันต้องอย่างนี้สิ โอเค แบบนี้ค่อยดูโอเคหน่อยครับ เมื่อกี้ดูแบบแปลกๆ ดูล้นๆยังไงไม่รู้ ตอนนี้มีแผงคอเพิ่มมาแล้วครับ ดูแบบดุดันขึ้นเลย สำหรับชิ้นส่วนของรูปแบบมือนะครับ ก็ให้เพิ่มมาอีก หนึ่ง สอง สาม สาม คู่นะครับ รวมกับติดมากับบอดี้ก็มีทั้งหมด สี่ คู่ โดยจะมีมือกำหมัดนี่มิดมิดเพิ่มมาให้ แล้วก็ มือที่ลักษณะคล้ายๆจับอาวุธนะครับ จะมีแบบร่องๆอยู่ตรงนี้ หนึ่งคู่ แล้วอีกหนึ่งคู่นะครับ จะมีความแตกต่างกัน คือนี่ อันนี้จะเป็นแบบ เหมือนใช้กระบวนท่าอะไรหรือเปล่า อันนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ น่าจะเป็นคู่ที่ใช้กระบวนท่าเดียวกันหรือเปล่านะ หรือเปล่านะ อ่ะ และอันนี้เป็นแบบมือเกร็งๆหน่อยครับ เหมือนกลางกรงเล็บนะครับ ดึงออกมาครับ ลองเปลี่ยนดู นี่ก็ก็คือหนึ่งในข้อเสียของค่ายนี้เลยนะครับ มันเจ็บมือมาก มันแน่นนะครับ เปลี่ยนยาก
Oh no!
สรุปว่าเราถึงขนาดต้องใช้ครีมเลยนะครับ เพราะว่าไม่สามารถดึงได้ด้วยมือเปล่านะครับ มันไม่มีจุดให้ยึดแล้วก็ดึงนะครับ แถมไอ้ตรงเล็บเนี่ย มันยังมาจิกตรงนิ้วโป้งเราด้วย ทำให้แบบเราไม่สามารถดึงออกมาได้เลยครับ ต้องใช้ครีมเท่านั้นนะครับ นี่เราก็ลองเปลี่ยนมาเป็นรูปแบบมือที่เอาไว้จับอาวุธนะครับ อันนี้ได้ใช้แน่ๆ ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆ และนี่ครับสำหรับตัวไปนะครับ ไปเท่ๆแบบนี้ มันเป็น prop สามารถดึงออกมาได้ด้วยนะ นี่ แล้วเราก็เอามาให้คาบไปเท่ๆแบบนี้ได้เลยครับ โอ้โห สุดอะเขาสุดอะดู อ้อ อันนี้ครับ เกือบลืมไป เจ้าไปอันนี้ครับ สังเกตว่ามันจะมีนี่ เห็น เห็นเป็นเหมือน ตัวเกี่ยวเนี่ยนะครับ มันอยู่ในนี้ มันเป็นถุงซิปล็อกแยกมาต่างหากนะครับ ที่รวมอ c เซสซอรี่ต่างหากไว้ มันก็จะมีเชือก อ่ะ แล้วก็มีถุง ถุงอะไรสักอย่างอ่ะ ที่มันจะเอาไว้ห้อยตรงไปได้นะครับ แต่ดูไปดูมาเหมือนถุงอัน เนอะ เหมือนเนอะ อ่ะ มันก็จะเอามาเกี่ยวแบบนี้ครับ นี่ แล้วก็ให้เจ้าเหว่งเนี่ยไปสูบไปได้เลยครับ นี่แบบนี้ นี่ โคตรเท่อะ สุดๆอะ มีลูกป่องแป่งด้วย นอกจากนั้นมีดสั้นนะครับ ที่ให้มาสามอันนี้ นี่นี่นี่ ก็เอามาเสียบตรงนี้พอดีเลยครับ ตรงช่องของเขาครับ เสียบเข้าไป นี่ อื้อหือ อย่างสวย ส่วนเชือกเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ เขาไม่มีคู่มือมาให้ ผมเดาๆว่าน่าจะเอามาใส่กับตัวนี้ครับ นี่ผมว่าน่าจะเอามาคล้องกับไอตัว ตัวเป็นเหมือนกล่องเก็บอาวุธอันนี้นะครับ นี่ดูสิ อื้อหือ detail ดู detail ซะก่อน ตรงนี้เป็นแบบนูนๆเลยนะครับ แล้วก็มีการทำสีเป็นเหมือนสีสนิมน่ะ สีสนิมที่ออกเป็นเขียวๆนะครับ สีทองแดงอ่ะ สนิมทองแดงอ่ะ นี่ชิ้นส่วนตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับ ดีงาม เอ้ย ตรงนี้ครับ มันมีตัวงัดด้วย ตัวอะไรวะ อ่ะ นี่เดี๋ยวเอาไว้ก่อนครับ เรามาดูด้านในดีกว่า เราก็เปิดได้เลยครับ นี่ โอ้โห มีการบุด้วยนะครับ เป็นแบบกำมะหยี่ด้วย ว้าว นี่ดูดาบเขา สวยมากเลยอะ นี่ วัสดุเป็นพลาสติกนะครับ ไม่ใช่ไดแคส แต่เขาให้ลงสีแบบสวยมากนะครับ มีความเป็นเหมือนแบบเมทัลลิกเหล็กๆเลย แล้วก็ยังมีห่วงตรงนี้ด้วย ก็จะมาเป็นเหมือนกันนะครับ เป็นดาบคู่ ชวิงนี่ โอ้โห เราก็จับยัดดาบไปเลยครับ ยังไงล่ะ อย่างนี้ อืม นี่ โอ้โห โคตรโหดอะดู ดูครับดาบอย่างสวยเลย เท่มาก อ่า แล้วก็หมวกนี่ครับ หมวกของท่านจอมยุทธเหว่งนะครับ นี่วัสดุเป็น พี วี ซี นะครับ มีความยืดหยุ่นอยู่ แบบนี้ วิธีการใส่ก็ ง่ายๆมากครับ สวมเข้าไปเลย แล้วก็เล็งรอยแยกเนี่ย เอาไว้สักตาสักข้างหนึ่งนะครับ อย่าไปไว้ตรงกลางนะ มันจะไม่เท่ ต้องให้มันตรงกับตาข้างหนึ่งจะเท่มากเลย แบบนี้ โอ้โห สุดๆเลย ต่อไปครับจะเป็นชิ้นส่วนของรองเท้าบูทนะครับ เป็นหุ้มข้อแบบนี้เลย สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ เท้าเขาเป็นแบบเท้าเปลือยแบบนี้ครับ อ่า เราก็ต้องถอดเปลี่ยนออกไปครับ ให้ถอดทั้งดุ้นนี่เลยครับ มันแข็งมาก <coughs> สรุปมันหลุดออกมาทั้งดุ้นแบบนี้ครับ ไม่เป็นไร เราก็ยัดเข้าไปได้เลยครับ อันนี้เป็นขาซ้ายนะครับ ยัดเข้าไปแบบนี้ เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ ที่ไม่ชอบเลย โอ้โห ไม่ลง อ่ะ โอ้โห กว่าจะยัดเข้า เนี่ย ดู ดู ดูร่องรอยอารยธรรมครับ มือแดงไปหมดแล้ว
Oh no!
เราก็ยัดกลับไปที่เดิม และสำหรับเจ้ากล่องเก็บดาบอันนี้นะครับ มันสามารถพกไว้ที่หลังของเจ้าเหว่งได้ด้วยนะครับ โดยการนี่ มันมีตัวนี้ครับ ให้เราแงะออกมา นี่พอเราแงะออกมา มันก็ เอามาใส่เป็น เป็นจอยแบบนี้ได้นะครับ แล้วมันจะเอาไปเสียบตรงผ้าคลุมครับผม นี่ ตรงผ้าคลุมเนี่ย ให้แกะตรงนี้ออกมา แล้วก็เอาตัวนี้ครับ ยัดเข้าไปเลย นี่ง่ายได้ เรียบร้อยแบบเท่ๆ ส่วนเจ้าเชือกเนี่ยผมจนปัญญาจริงๆครับ ผมไม่รู้เลยครับว่ามันให้มาทำอะไร ผมลองเอามาร้อยแบบนี้นะครับ มาร้อยแบบนี้ แล้วก็เอามาลองคล้องดู มันก็ยาวเกินไปอีกอะ่ะ มันก็แบบล่วงไปถึงขนาดนี้เลยอ่ะ มันจะไม่โผล่มาขนาดนี้นะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าอันนี้จริงๆแล้วมันมีไว้ทำอะไร ใครทราบก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ อันนี้จนปัญญาจริงๆ ขออภัยด้วยครับ ต่อไปครับเราจะมาดูจุดขยับของพี่เสือเหว่งตัวนี้กันครับ สำหรับส่วนหัวครับมันก็จะหมุนได้รอบแบบนี้เลย เอียงได้นะครับ เงยหน้า นี่สุดๆแบบนี้ ก้มหน้าแบบนี้ครับ หันซ้ายหันขวา แต่ถ้าจะใส่แผงคอเนี่ยมันก็อาจจะจำกัดการขยับเข้าไปอีกนะครับ แบบนี้ อ่ะนี่ครับพอใส่แผงคอแล้ว มันก็จะขยับได้จำกัดขึ้นครับ อ่ะอะไรประมาณนี้ อ่ะต่อไปครับองศาช่วงแขนนะครับ สามารถ กางออกไปด้านข้างนี่ ดีมากเลย หมุนช่วงแขนครับโอ้โห สบายมาก นะได้หมดครับเขามีจุดขยับย่อยๆตรงนี้ครับ ทำให้มันสามารถขยับได้เยอะเลยแถมต้นแขนก็หมุนได้แบบนี้ด้วย แล้วก็งอศอกปึ๊บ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  งอศอกนี่มาตรฐานเลยครับ เก้าสิบองศา แล้วก็ข้อมือก็หมุนบิดได้ครับ หมุนได้รอบ นี่ประมาณนี้ ช่วงลำตัวครับ กึ่งกลางลำตัวมีจุดขยับครับ สามารถหมุนได้ นี่บิดเอวได้นิดๆหน่อยๆครับ นี่ แล้วก็ตรงเอวนี้ก็บิดได้ครับ นี่ดูแผงด้านหลังสักก่อน ลายเสืออย่างสวยอ่ะ อ่ามาดูองศาช่วงขานะครับ นี่ตรงนี้มันจะเป็นแบบยาง พี วี ซี นะครับ เป็นเป็นยางที่อ่อนๆมากเลยทำให้ไม่มีผลในการขยับนะครับ มันจะไม่ติดอะไรเลย แต่ชิ้นนี้มันจะหนาขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ยกขาได้ อ่ะประมาณเกือบเกือบเก้าสิบองศาครับ งอเข่าได้ประมาณนี้ อ่ะแบบนี้นะ นี่ส่วนอันนี้มันงอขึ้นไปได้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นขาลักษณะแบบเสือนะครับมันจะไม่เหมือนขามนุษย์ปกติ มันก็จะหมุนได้แบบนี้ ตรงนี้ก็จะมีข้อต่อครับ ทำให้มันหมุนบิดเป็นระนาบกับพื้นได้ แล้วก็ส่วนหางครับหางนี่ก็เจ๋งนะ ตัวนี้มันสามารถ นี่ มันฝังแกนลวดครับ มันบิดดัดงอเป็นรูปร่างได้เลย เจ๋งปะล่ะ เอาละครับ และทั้งหมดก็คือรีวิวเจ้าเสือเวงนะครับจาก Furay Planet ซึ่งเป็นตัวที่สามนะครับของค่าย Maestro Union นะครับซึ่งทำออกมาได้โห คุณภาพไม่ด้อยไปกว่าเจ้า Crocker ตัวนี้เลยครับนี่ตัวนี้ผมชอบมากเลยครับเป็นตัวแรกของค่ายนี้เลย อ่าแล้วก็จริงๆแล้วผมก็พลาดไปอย่างที่บอกนะครับเราพลาดหมาป่าไปก็เลยข้ามกลับมาเป็นพี่เสือเวงเนี่ยครับ อ่าเท่าที่เรารีวิวนะครับผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าคนที่คิดจะเล่นลายนี้นะครับ ต้องทำใจก่อนเลยนะครับว่ามันนอกนอกจากจะโหดในรูปลักษณ์ภายนอกนะครับมันยังโหดกับคนเล่นด้วยนะครับโอ้เจ็บมือมือแดงไม่หมดแล้วนะครับ ตั้งแต่ตอนนั้นผมรีวิวเจ้า Crocker นะครับโหอันนี้ก็โหดหินไม่แพ้กันเลยครับไอ้นี่ก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยครับเพราะว่าเวลาเราขยับถอดเปลี่ยนชิ้นส่วนอะไรต่างๆนะครับมันมันทำร้ายเราทุกชิ้นเลยนะครับอย่างเช่นสมมุติจะถอดหัวใช่ไหมครับถอดหัวปุ๊บพวกเส้นผมอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมาคอยทิ่มเราทำให้แบบเราไม่สามารถดึงได้แบบเต็มกำลังนะครับมันจะเจ็บมากแล้วก็ชิ้นส่วนมือนะครับโอ้โห เปลี่ยนโคตรยากนะครับยากมากๆเหมือนอันนี้เลยครับไอตัวนี้ก็แบบถอดเปลี่ยนโคตรยากเลยครับเนี่ยจะเปลี่ยนชิ้นส่วนทีนะครับ คิดคิดหนักเลยนะครับ ถ้าใครคิดจะมาเล่นสายเนี่ยครับก็เนี่ยครับเป็นข้อเสียของลายนี้เลยครับจำเอาไว้ให้ดีอ่าส่วนส่วนข้อดีเขาก็มีนะครับอย่างของแถมอะไรเนี่ยเขาก็ให้มาแบบเจ๋งๆเลยนะครับอย่างนี้ก็เป็นนี่ เป็น comic book นะครับเขาให้มาตั้งแต่เจ้า Crocker ตัวแรกแล้วนะครับก็จะมี story ของเขานะครับของ character นี้ตัวเหว่งเนี่ยครับสวยมากเนี่ยเนื้อเนื้อกระดาษเขาดีมากๆเลยนะครับก็สำหรับตัวนี้ครับตัวนี้ผมได้มาในราคา อ่า ตัวนี้ผม pre-order มานะครับก็เลยแบบไม่ได้แรงอะไรเท่าไหร่แต่ใครมาหาตอนหลังเนี่ย มีคิดหนักอยู่เหมือนกันครับค่อนข้างจะแรงอยู่ อ่าแล้วก็ดูทรงแล้วนะครับลายนี้เขาคงยังไปอีกยาวไกลอีกหลายตัวนะครับเพราะว่าในซีรีส์ของเขาเนี่ยโหเขามีสามารถมีตัวอะไรประหลาดเนี่ยออกมาได้เต็มไปหมดเลยนะครับ ผมว่ายาวๆเลยแหละแต่สำหรับตัวผมเองนะครับผมก็ชักไม่แน่ใจนะครับผมอาจจะ อาจจะขอหยุดแค่ตัวนี้เลยก็ได้นะครับเพราะรู้สึกผมไม่ชอบไอ้ข้อด้อยข้อเสียของมันเลยนะครับที่มันทำร้ายคนเล่นเนี่ยโอ้โหเจ็บมากตรงเนี้ย ด้านไปหมดแดงไปหมดแล้วนะครับ ต้องดึงอะไรเงี้ยไม่ไหวเลย ขอย้ำอีกทีนะครับ ใครคิดจะเก็บลายนี้ต้องมีแรงเยอะๆ แล้วก็ต้องมีความอดทนสูงนะครับ มันเจ็บมาก อ่ะเอาละครับ ท้ายนี้นะครับ ก็ขอความคิดเห็นเพื่อนๆนะครับ ว่าชอบตัวไหน หรือว่าใครมีตัวไหนแล้ว รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันต้องแข็งอะไรขนาดนี้เปลี่ยนโอ้โหโคตรยากเลย ก็ลองมาพูดคุยมาคอมเมนต์กันใต้คลิปได้เลยนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ รายการ About Toy ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตลอดทั้งคลิปนะครับ ถ้าใครชอบก็กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้นะครับ และติดตามข่าวสารได้ทาง Fanpage เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช aplus-studio วี ทู นะครับ สวัสดีครับ